เสือคล้อยคาดปืนสั้นแล้วรับเอาคาบายจากสมุนมาถือไว้หันมาดื่มเหล้าย้อมใจอีกอึกใหญ่ก่อนหันมาบอกกับลมเอ็งไม่ต้องตกใจไอ้พวกชาวบ้านมันถูกเกณฑ์มาด้วยความจำใจทั้งนั้นมันรู้ดีการที่มันจะมาต่อสู้กับพวกเรามันเท่ากับโดดเข้ากองไฟเพราะในอำเภอไปเรามันก็เดือดร้อนข้ารับรองมันโดนเข้าสามสี่ตูมเท่านั้นมันก็แจวที่นี้ก็เหลือแต่พ่อเองกับนายอำเภอและไอ้ปลัดนั่นอย่าทำอะไรพ่อข้านะ ข้อนั้นแน่นอนข้าไม่ทำอะไรพ่อเองแม้แต่น้อยแต่นายอำเภอไม่ได้เป็นอันขาดเพราะมันแตะต้องร่างกายเองมันอยู่เป็นมนุษย์ร่วมโลกกับข้าไม่ได้อีกต่อไป ว่าแล้วเสือคล้อยก็เพ่นพรวดออกจากห้องร่มลุกขึ้นทันทีเจ้าช่วยเพ่นผุงเข้ามาทางหน้าต่าง ลำบากแล้วพี่เจ้าช่วยบอกทำไมวะช่วยก็พวกนายอำเภอท่านยกมาแล้วก็ดีนี่เราไม่มีทางลงจากเขาแล้วพี่ไอ้พวกโจรมันเรียงรายทั่วทุกด้านไม่ว่าเราจะลงทางไหนมันก็ต้องเห็นเรางั้นทำยังไงดีขาดเสียงของร่มทั้งสองก็สะดุ้งขึ้นพร้อมกันเสียงปืนดังระรัวภายนอกกระท่อมหลังน้อยนี้เป็นการแสดงว่าการสู้รบได้เกิดขึ้นแล้วเสียงปืนข้างล่างข้างบนดังถี่ยิบ ถึงอย่างไรก็ยังดีเราอาจมีทางช่วยเหลือคนอื่นได้บ้างเอ็งแอบมาเสียดีก่อนนะเพราะยังเองหากมันเห็นตัวเขามันก็เอาเองตายเท่านั้นข้ายังพอตีสองหน้ากับพวกมันได้ข้าไปละมันยิงกันหูดับอยู่นั่นแล้ว เบื้องล่างนั้นนายอำเภอได้แบ่งคนออกเป็นสองพวกพวกหนึ่งเข้าบุกทางด้านหลังเขาพวกนั้นมีปลัดเสนอกับกำนันเรืองเป็นผู้ควบคุมอีกพวกหนึ่งมีนายอำเภอคุมขึ้นไปทางด้านหน้าเพื่อยิงถ่วงไว้มีชาวบ้านสองสามคนที่ถูกยิงในระยะเริ่มบุกแต่กระนั้นก็ไม่มีอะไรยับยั้งการบุกของนายอำเภอซึ่งอยู่หน้าเพื่อนได้ในที่สุดทุกคนก็ยึดชัยภูมิตามโขดหินได้ลุงเป็นคนมารั้งท้ายสุดแต่นายอำเภอไม่ได้เอาใจใส่สิ่งเดียวที่มีความพะวงอย่างยิ่งคือร่มที่อยู่บนชุมยอดเขาหล่อนเป็นบุคคลที่ต้องได้รับความช่วยเหลือจากเขาข้อนี้ทำให้พอโรดในอำเภอหนุ่มมีความร้อนใจยิ่งกว่าอื่นใดทั้งหมด ด้านบนนั้นเสือคล้อยอำนวยการต่อสู้อยู่แนวของเสือคล้อยลดหลั่นกันลงมาชาวบ้านคนใดโผล่หัวออกมาเป็นโดนกระสุนอันแม่นยำของสมุนมือเอกทั้งสี่คนของเสือคล้อยกระทั่งไม่มีใครกล้าโผล่ขึ้นมาได้นอกจากยิงขู่เท่านั้นแต่ว่านายอำเภอได้วิ่งจากโขดหินหนึ่งลุกขึ้นหน้ามาอย่างโดดเดี่ยวปืนในเอวของเขานั้นเขายังไม่ได้แตะต้องหกนัดนั้นมีความหมายเป็นอย่างยิ่งนอกจากนั้นในมือเขายังมีเมาเซอร์อีกกระบอกหนึ่งเพิ่มมา เมื่อถึงระยะอันงดงามแล้วนายอำเภอหนุ่มก็ตั้งมั่นอยู่ที่นั่นจุดมุ่งหมายคือที่ตั้งของปืนกลมือและมือคาบายที่กลาดลงมาข้างบนนั้นมองเห็นความเคลื่อนไหวอันรวดเร็วราวกับเสือดาวของนายอำเภอหนุ่มตลอดเวลาแต่พวกมันยิงเขาไม่ทันเท่านั้นเองครั้นแล้วพรโรจน์ก็เริ่มปล่อยกระสุนปืนไรเฟิลของเขาออกไปบ้างทุกนัดที่ยิงได้ผลทุกนัดนั่นเป็นเครื่องหมายอันหนึ่งที่ทำให้เสือคล้อยรู้สึกว่าการมาของนายอำเภอหนุ่มคนนี้คนเดียวเท่ากับการมาของมัจจุราช ศพของสมุนเสือคล้อยด้านหน้านั้นมีจำนวนเท่ากับลูกกระสุนปืนของนายอำเภอทุกนัดที่ลั่นออกไปยังผลแน่นอนยิงหยุดเสือคล้อยสั่งลูกน้องของมันอย่ายิงเป็นอันขาดทำไมลูกพี่สมุนมันถามยังสงสัยเอ็งไม่เห็นเหรอมันยิงปืนแม่นอย่างกับจับวางเตรียมลูกกระสุนไว้จ้องให้ดีการไม่ยิงอาจทำให้มันคิดว่าทางด้านนี้ไม่มีใครสู้มันแล้วมันจะยิงขึ้นมาแล้วมันก็จะขึ้นมาอย่างชะล่าใจด้วยมันต้องเชื่อมือมันว่ามันยิงแม่นมันยิงคนของเราตายไปกี่คนแล้วเราคงหมดคนสู้มันไม่ได้หรอกถ้าเป็นอย่างนั้นเตรียมตัวไว้พอข้าให้สัญญาณก็ระดมยิงแม่งให้อยู่หมัดเลยอย่ายิงเอาพวกเดียวกันเข้าล่ะกระจายกันออกไป สมุนเสือคล้อยจึงหยุดยิงแล้วกระจายกำลังตามคำสั่งลูกพี่โดยเล็งไปที่นายอำเภอเป็นเป้าหมายอันสำคัญเพราะหากพวกมันล้มนายอำเภอลงได้ก็หมายความถึงการเผด็จศึกครั้งนี้เท่านั้นเองตลอดเวลานั้นล่มแอบฟังอยู่เบื้องหลังก้อนหินใหญ่และในทันใดนั้นนายอำเภอครับนายอำเภอผมยอมแล้ว มันเป็นเสียงของเสือคล้อยที่ตะโกนลงไปบอกกับนายอำเภอ ทิ้งอาวุธแล้วเดินลงมาดีๆเสือคล้อยหลีตามองพวกมันหัวของนายอำเภอเริ่มโผล่ออกมาจากก้อนหินสมุนพวกมันทุกคนขยับปืนเสือคล้อยก้าวออกไปยืนเด่นบนทางเล็กเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่ามันยอมพ่ายแพ้ให้นายอำเภอจริงๆแต่เหตุการณ์ได้อุบัติใหม่ยังไม่มีใครคาดฝันนั่นคือการตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวของลมหล่อนวิ่งพรวดพราดผ่านไอ้เสือคล้อยไปอย่างรวดเร็วปากก็ร้องท่านขาอย่าเชื่อมันมันดักยิงร่างของหล่อนพุ่งปราดลงไปอย่างรวดเร็วนายอำเภอร้องให้หล่อนหลบเข้าข้างทางเพื่อให้พ้นวิถีกระสุนแต่ทว่าช้าไป ล่มหลบ เสียงคล้อยระเบิดคำสั่งของมันออกมาทันทีอีล่มทรยศยิงปืนทั้งสี่กระบอกเบนหาล่มเป็นจุดเดียวกันแล้วเสียงปืนก็ระเบิดขึ้นเป้าหมายคือกลางหลังของลมหล่อนล้มคว่ำทันทีแต่กระนั้นยังคลานต่อปากก็ร้องท่านขาอย่าออกมา ไอ้เสือคล้อยจึงสั่งยิงต่อเป็นการใหญ่กระทั่งหล่อนพุ่งหัวเข้าถึงนายอำเภอมันก็ยังร้องสั่งยิงสิวะยิงมันอีล่มมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้ยิงมัน ยังมีคนที่บ้าเลือดน้อยกว่านายอำเภอเป็นอันมากเขาเพ่นพรวดออกมาคราวนี้เองเขาปล่อยกระสุนออกจากรีวอลเวอร์ขนาดจุดสามแปดของเขาอย่างถี่ยิบรวดเดี่ยวสมุนไอ้เสือคล้อยทั้งสี่ก็ดิ้นเป็นศพนายอำเภอลากล่มเข้าที่ซอกหินเขาประคองล่มไว้ในอ้อมแขนเลือดแม่เสือสาวหลั่งไหลท่วมมือนายอำเภอหนุ่มหล่อนเป็นแม่เสือโดยแท้ม่านตาอันฝ้าฟางของหล่อนบอกชัดว่ามรณะรออยู่เพียงพริบตาเดียวก็จะก้าวมาถึงแต่เมื่อหล่อนรู้ว่าหล่อนจะตายในอ้อมแขนของผู้ใดแม่เสือสาวยิ้มประคองมือนายอำเภอวางไว้ที่ทรวงอกของหล่อน ลมบอกแล้วลมจะรักคุณจนตายลมรักคุณจนตายคุณขา ระวังตัวให้ดี สิ้นเสียงม่านตาของหล่อนก็ปิดสนิทรอยแผลกระสุนปืนเบื้องหลังอันนับไม่ถ้วนไม่ยอมให้ชีวิตของหล่อนยืนยาวไปอีกเลยแม้แต่น้อย ลุงปราดเข้ามาถึงนายอำเภอเงยหน้าขึ้นบอกกับลุงว่า ร่มตายแล้ว ลุงกลาดเขากอดศพน้องนายอำเภอผ่าจากศพสติและการยึดเหนี่ยวย่อมไม่เหลืออยู่แล้วเมื่อเหตุการณ์ที่เขาได้ประสบเป็นไปเช่นนี้ความข้างแค้นในเสือคล้อยความตายของแม่สาวลูกทุ่งที่ตายอย่างแสดงความกล้าหาญแสดงความหวังดีต่อชีวิตของเขามากกว่าชีวิตของหล่อนมันย่อมทำให้เขาทำอะไรก็ได้ เขาปราดออกมาตะโกนเรียกเสือคล้อยซึ่งเวลานั้นเหลือแต่ตัวมันผู้เดียว ออกมาไอ้คล้อยออกมาไอ้คล้อยออกมาพร้อมปืนของเองออกมาดีๆไอ้คล้อย นายอำเภอโผล่ออกมาคนเดียวคล้อยก็โผล่หน้าออกมาคนเดียวและยิงออกมาทันทีแต่ทว่าความกลั้นขลามที่ฝังแน่นอยู่ในจิตใจทำให้มือไม้ของมันสั่นจนพลาดกระนั้นนายอำเภอก็ยังไม่หลบทันใดนั้นเขาสับไกปืนสวนออกไปแต่ทว่าเสียงดัง ลูกปืนด้านมันโชคร้ายอะไรเช่นนั้นไอเสือคล้อยแลเห็นความมีชัยลอยอยู่เบื้องหน้ามันก็เพ่นผุงออกมานายอำเภอหนุ่มตัดสินใจสับไกอีกครั้งหนึ่งผลมันไม่แตกต่างกันเลยไอเสือคล้อยหัวเราะล่า ฮ่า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  คนรักมึงตายไปแล้วด้วยมือของกูมึงควรจะตายตามมันไปด้วยมือของกูมึงควรตายตามมันไปด้วยมือของกู ว่าแล้วไอ้เสือคล้อยก็ยกปืนขึ้นแต่ก่อนที่มันจะเหนี่ยวไก เสียงปืนดังขึ้นทั้งด้านหลังนายอำเภอนัดหนึ่งกระสุนนั้นพุ่งเข้าใส่หน้าผากไอ้เสือคล้อยมันไม่ได้ร้องออกมาเลยจนคำเดียวตัวม้วนลงกับพื้นปิดฉากชีวิตอันชั่วร้ายของมันในพริบตานั้น เมื่อพรโรดเหลียวมาจึงเห็นลุงยืนถือไรเฟิลคู่มือของหล่อนใบหน้าหล่อนทะมึนทึม คนคนเดียวในโลกเท่านั้นที่ต้องการชีวิตมึงรุ่งคำราม คนคนนั้นคือกูเพราะกูคือภาพจำลองของร่มซึ่งตายไปแล้วมึงตายด้วยมือกูไม่ผิดอะไรกับมึงตายด้วยมือของร่มเพราะกูสองพี่น้องย่อมเหมือนคนคนเดียวกัน เมื่อเสือคล้อยพินาศทุกอย่างก็เรียบร้อยบริวารของมันนอกจากที่ตายเป็นศพเกลื่อนก็ยอมให้จับเป็นระนาวไปนับว่าเป็นงานอันยิ่งใหญ่ที่สุดของนายอำเภอและได้สำเร็จลงอย่างงดงาม หลังจากได้กลับมาที่อำเภอและปฏิบัติหน้าที่ราชการจนลุล่วงไปด้วยดีแล้วพรโรจน์ยอมรับว่าเขารักลุงเสียแล้วหล่อนสมควรจะเป็นศรีภรรยาของเขาไม่มีอะไรที่จะมาขัดขวางความรักของเขาที่มีต่อหล่อนเลยทุกอย่างที่เป็นความดีของเขาในเวลานี้เกิดจากน้ำมือของหญิงสาวคนนี้ อีกหนึ่งเดือนถัดมานายอำเภอก็บอกให้ปลัดเสนอเตรียมตัวเดินทางไปดอนเสือล่มอีกครั้งหนึ่งเขาบอกกับตัวเองว่ามันจะเป็นอย่างไรก็ให้มันเป็นไปเขาจะไปบอกกับลุงว่าเขารักเธอถ้าเธอไม่รับรักเขาเขาคงหมดความสุขแน่นายอำเภอบอกปลัดเสนอว่า ครั้งนี้เราไม่ได้ไปจับคนร้ายเพราะดอนเสือล่มราบคาบอย่างไม่มีอะไรเปรียบอีกแล้วที่ไปครั้งนี้หมายถึงว่าร่มได้เสียสละชีวิตของแกให้กับผมและลุงก็ได้ช่วยชีวิตผมไว้ปลัดเห็นควรอย่างไรสำหรับตัวผมเอง กระผมเห็นว่าท่านควรมอบเนื้อมอบตัวเป็นลูกเขยกำนันเรืองนั่นแหละครับจะเหมาะกว่าอะไรทั้งสิ้น หลังเหตุร้ายทั้งหลายสิ้นสุดลงลุงมักนอนไม่ค่อยหลับสนิทการปฏิบัติของนายอำเภอกับหล่อนและน้องสาวนั้นหล่อนไม่รู้ว่าเขามีความรู้สึกต่อหล่อนอย่างไรหล่อนอาจรักเขาโดยไม่รู้ตัวก็เป็นได้เป็นความจริงเช่นนั้นหรือหล่อนรักเขาหรือ ลุงยังไม่รู้เลยสักนิดว่าความรักคืออะไรหล่อนมีความสบายใจที่ได้รู้ว่าเขาเป็นคนดีและเป็นคนเก่งความพอใจที่เขาเป็นข้าราชการมีความก้าวหน้าในอาชีพความหวังดีและคิดถึงเขาเหล่านี้เป็นเครื่องหมายของความรักหรือ หล่อนเฝ้าสงสัยไม่ไหวแล้วทำไมหล่อนจึงมีแต่ความหงุดหงิดวุ่นวายใจอย่างประหลาดคอยแต่จะคิดถึงเขาอยากให้เขากลับมาหาทำไมหล่อนถึงไม่อาจหักใจไม่ให้นึกถึงเขาได้ทำอย่างไรหล่อนจึงจะได้มีโอกาสเห็นเขาอีกทำอย่างไรหล่อนจึงจะได้รู้จักนิสัยใจคอเขาให้ดีกว่านี้ทำอย่างไรหล่อนจึงจะได้รู้ว่าเขาคิดกับหล่อนอย่างไรความรักความรักความรักนี่คือความรักหรือลุงยังไม่เข้าใจหล่อนรู้แต่เพียงว่าตลอดหลายวันที่ผ่านมานี้หล่อนนอนไม่หลับจิตใจไม่ผ่องใสกระวนกระวายความนึกคิดอะไรหลายอย่างรุมเร้าลกเข้ามาสับสนในสมองของหล่อนตลอดกระทั่งคำพูดคำจาต่างๆในอดีตของนายอำเภอ เรื่องอะไรที่เขาจะต้องมาคิดถึงหล่อนเขาไม่ได้บอกว่าคิดถึงหล่อนแต่อย่างใดเขารักหล่อนหรือไม่คำถามเหล่านี้ทำให้ม่านตาของลุงลืมโพลงอยู่ตลอดเวลาที่ลุงคิดถึงเขา หล่อนมักมองผ่านหน้าต่างไปยังคุ้งน้ำอันว่างเปล่าเพื่อจะดูว่าเขาจะได้มาหาหล่อนอีกหรือเปล่า อีกครั้งหนึ่งหล่อนเห็นเรือจ้างลำเดิมพานายอำเภอและปลัดเดินทางมาสู่ดอนเสือล่มมันไม่ใช่จินตนาการอีกแล้วหล่อนเห็นชัดๆและครั้งนี้เขาจะมาหาหล่อนในเรื่องของความรัก ความรักความรักที่ทำให้หล่อนว้าวุ่นใจหรือเปล่า หล่อนไม่กล้าที่จะวิ่งออกไปรับเขากับปลัดเสนออย่างเปิดเผยเพราะหล่อนเป็นหญิงชนบทและมีความกลิ่งเกรงว่าเขาจะมาหาอย่างที่หล่อนหวังไว้หรือไม่เด็กที่บ้านวิ่งขึ้นไปบอกกำนันเลืองว่าพ่อกำนันนายอำเภอมาครับ กำนันเหลืองจึงวิ่งออกมารอรับอยู่ที่หัวสะพานนายอำเภอขึ้นจากเรือได้ก็ตรงเข้าไปกราบที่อกของกำนันกำนันถามด้วยความตกใจอะไรกันเรื่องอะไรกันนายอำเภอ ผมไม่ได้มาอย่างนายอำเภอครับเขาพูดเร็ว ผมอาจอุกอาจไปหน่อยผมมามาอูวะมันเรื่องอะไรกันเล่านี้ กำนันชักจะงง ผมรักลุงเอ้ยยังไงกัน ผมจะมาขอลุงกับพ่อเรืองเพื่อให้อนาคตของผมและลุงมีความสุขอูวะกำนันอุทานแล้วกล่าวอย่างไว้เชิง ฉันไม่รู้มันไม่ใช่เรื่องของฉันปลัดเสนอบอกให้ชัดขึ้นว่านายอำเภอแกจะมาเป็นเถ้าแก่สู่ขอลูกสาวกำนันเองครับ กำนันเลืองขบขันในการที่นายอำเภอมาหาเขาด้วยวิธีประหลาดทันทีที่นึกถึงเหตุการณ์ที่ได้ผ่านมาแกก็กล่าวด้วยความยินดี นายอำเภอเป็นผู้ใหญ่แล้วเรื่องนี้ฉันเกี่ยวข้องไม่ได้เป็นเรื่องของลูกสาวเอาเป็นว่าฉันไม่ขัดข้องแต่ต้องไปพูดกันเองก็แล้วกัน ว่าได้เท่านั้นกำนันก็เดินเข้าไปพูดคุยกับปลัดเสนอแล้วทั้งสองก็เดินเลี่ยงออกไปคุยกันข้างนอกอย่างรู้ใจในอำเภอกลาเข้าไปหาลุงถึงในห้องแล้วบอกหล่อนอย่างเร่งร้อน ฉันคิดถึงลุงมาหาลุง หล่อนตกใจเล็กน้อยที่เขาถือวิสาสะเข้ามาในห้องนอน คิดถึงอะไรเหรอคะหล่อนแกล้งถามเขาจับมือหล่อนมากุมอย่างแนบแน่นแล้วดึงหล่อนเข้าไปสู่วงแขนก่อนจะบอกว่า ใจฉันจะขาดลุงรู้บ้างหรือเปล่าฉันรักเธอไม่มีใครที่จะรักเธอยิ่งกว่าฉันอีกแล้ว หล่อนตัวเย็นวาบไปหมดทั้งตัวแม้หญิงสาวจะเคยโดนเขากอดมาแล้วครั้งหนึ่งแต่คราวนี้ครึ่งหนึ่งก็ตกใจอีกครึ่งหนึ่งก็ดีใจทุกอย่างซึ่งไม่แน่ก็จะเป็นที่แน่นอนฉันบอกไม่ถูกจริงๆว่าความรักของฉันที่มีต่อลุงมันมากขึ้นทีละเล็กทีละน้อยและรวดเร็วในระยะนี้ขึ้นมาได้ยังไง แต่ว่าแต่ว่าหล่อนตะกุกตะกักเราต้องเข้าตามตรอกออกทางประตูก่อนนะคะ บอกฉันสิว่าเธอก็รักฉันบอกสิลุงดิฉันจะบอกได้อย่างไรจะบอกได้ยัง หล่อนไม่อาจบอกได้อีก ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นฉันบอกพ่อเรืองแล้วว่าฉันรักเธอท่านบอกไม่ขัดข้องแต่ต้องพูดกันเอง ดิฉันดิฉันจะไม่รักท่านได้อย่างไรหล่อนพูดยิ้มยิ้มพอโลดกลากเขากอดหล่อนงั้น ลุงก็รักฉัน มือไม้เขาไต่เดี่ยไปตามแผ่นหลังหล่อนอย่างลืมตัวเลื่อยเลื่อยลงไปดูสิมาทำอะไรดิฉันนี่มือไม้ซนก็ฉันรักลุงนี่เขาออเซาะแล้วเขาก็ก้มลงจูบที่ปากของหญิงสาวยังแผ่วเบาลุงเผยอรับจูบเขายังพอใจเรื่องการจูบนี้ไม่ต้องร่ำเรียนมาจากที่ไหนเลยหล่อนเขย่งตัวคว้าคอเขากอดรัดแน่นตัวสั่นร้อนเผาหูอื้อในตาพลาพลางคิดในใจแปลกอะไรคนเราจะแต่งงานกันแล้วหล่อนก็ต้องเป็นฝ่ายยุติการจูบอันดูดดื่มซาบซ่านนั้นพลางบอกเขาว่า ไปหาพ่อเถอะค่ะคุณพี่เป็นคนบอกท่านเองนะคะได้สิเขาตอบอย่างภาคภูมิในเวลาเดียวกันนั้นกำนันเหลืองและปลัดเสนอก็เห็นคนทั้งสองเดินคลอเคลียกันมากำนันบอกกับปลัดว่าท่านปลัดทั้งสองเหมาะสมกันนะเหมาะสมกันมากทั้งสองเป็นคู่กันโดยแท้ ปลัดรับรอง